สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Archive ครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวละครสึบากินะครับ สึบากิเป็นตัวละครสายแทงนะครับที่ยืนหน้านะครับ แล้วก็เป็นระดับเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ สอง ดาวนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ แทบจะทุกโหมดเลย ก็เลยควรจะอัพเป็น สาม ดาว มาดูกันที่ ความสามารถหลักๆของเธอก็คือเป็นแท้งสายหลบนะครับ จะเห็นว่าค่าหลบหลีกเนี่ย สูงมากนะครับ พันสี่ร้อย เลย แต่ค่าพลังป้องกันเนี่ยมีแค่ร้อยเดียวนะ ก็เดี๋ยว จะเทียบให้ดูแล้วกันนะครับว่า กับตัวละคร แท้ง อีกตัวนึงเนี่ย ถึงแม้เลเวลจะไม่ไม่เท่ากันนะ ให้ดูของเอมี่นะครับ เอมี่จะเห็นว่าค่าหลบหลีกเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยเท่านั้นนะ แล้วก็พลังป้องกัน แต่พลังป้องกันเนี่ยจะขึ้นมาเป็นห้าร้อยเลย ก็คือจะมีเกมนี้หลักๆจะมีแท้งสายหลบนะครับ กับสายที่เป็นเน้นพลังป้องกันนะครับ ยืนชน แต่เขานิยมสายหลบกันเพราะว่า มันยืนได้นานกว่าสำหรับตอนนี้นะครับ การหลบหลีกทำให้ยืนได้นานกว่านะครับ ตัวนี้ความพิเศษอีกอย่างคือเกราะเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งเกราะฟ้าเนี่ยเป็นอะไรที่หายากนะครับสำหรับเกมนี้ ทำให้โดน damage ของโจมตีสีแดงเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ โดนสีเหลืองเนี่ยก็จะไม่โดนแรงไปกว่านั้นนะครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติ เธอจะ มีความสามารถในการเอ่อเรียกว่าความถนัดนะครับ ก็คือมี ในอาคารนะครับ เอ้ยแถวอาคารเดี๋ยวว่าอะไร ตรงเนี้ยอาคารนะครับ กลางแจ้งนะครับ แต่ว่า แพ้แพ้ทางในพื้นที่ เข้าใจว่าพื้นที่ปิดในตัวอาคารไป อ่ะมันจะมีในเมืองอ่ะนี่ในเมืองกลางแจ้งในอาคารนะผม งงอยู่เลย ในเมืองนะครับ แต่กลางแจ้งเนี่ยใช้งานได้ดี แต่ว่าจะแพ้ทางที่อยู่ในอาคาร แต่ละทำไมมันเป็นบ้านวะ ต่อมาครับมาดูกันที่ skill นะ skill เธอจะเป็นท่าไม้ตายเนี่ยจะเป็นการยั่วยุตัวที่อยู่รอบๆรัศมีนะซึ่งรัศมีกว้างเดี๋ยวไปลงด่านแล้วจะทำให้ดูนะว่ากว้างขนาดไหน ใช้ cost สี่นะครับ ซึ่งยั่วยุ เป็นระยะเวลาประมาณห้าวินาที อันนี้มันอยู่ที่ level skill เนาะซึ่ง level skill ผมจะไม่ลงลึกนะครับจะ มีตัวเลขเนี่ยสามารถไปหาได้ในตามเว็บไซต์เพราะว่าเลเวลมันมันค่อนข้างจะถี่ พอสมควร แล้วก็พลังป้องมันจะเพิ่มพลังป้องกันด้วยระยะเวลาสามสิบวินาที ต่อมาครับ skill พื้นฐานนะครับ skill นี้จะเด้งเลือดตัวเอง เมื่อเลเวลเอ่อไม่ใช่เมื่อเลือดตรงเหลือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เธอก็จะเด้งเลือดตัวเองขึ้นมาปึ้งเลย แต่ไอ้ skill เนี้ยมันจะใช้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งการต่อสู้นะครับ ต่อมาครับ skill ติดตัวครับก็จะเป็นเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเอง แล้วก็ skill รองครับจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับเอ้ยไม่ใช่เพิ่มเขาเรียกว่าลดความเสียหายที่ได้รับเนี่ยลดลงครับเมื่อเธอยืน reload กระสุนอยู่นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ skill skill เนี่ยจะไม่มี skill โจมตีเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวสึบากิเนี่ยจะเป็นแทงที่เน้น tank tank จริงๆก็คือไม่มีการโจมตีใดๆทั้งสิ้น ไม่ไม่สามารถหวังผลเรื่องพลังโจมตีของเธอได้นะครับเพราะว่าทำ damage ได้ แทบแทบจะไม่มี damage เลยก็ว่าได้สำหรับตัว อ่ะเดี๋ยวผมตัดไปที่ฉากต่อสู้นะไปลง ด่านให้ดูนะ
と位置変わるね。
อ่ะนะครับมาถึงตรงนี้นะครับ จะเปิดให้ดู อันนี้คือระยะ skill ของสึบากิครับ เมื่อกดใช้แล้วเนี่ย
私が先頭に立つよ。
จะเห็นว่ามีเครื่องหมายตกใจขึ้นที่หัวศัตรูก็คือยั่วยุให้ศัตรูโจมตีใส่สึบากิ
ちょっと位置変わる支援射撃開始。
ก็จะมีผล มากนะครับในการลงด่านครับ
移動するわ。わあ。
แล้วก็ทั้งใน PVP ด้วยนะครับ
火力支援を始める。覚悟しなさい。
แต่ก็จะเห็นว่าเมื่อโดนโจมตีก็จะเจ็บหนักนะครับ
飛んでけー。
ถ้าถ้า damage เข้าเข้าตัวซึบากิเนี่ย
支援射撃開始。
ก็จะโดนหนักกว่าชาวบ้านเขาหนักกว่าตัวแท้งอื่นๆเพราะว่าค่าพลังป้องกันต่ำกว่านะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะตัดไปที่
依頼解決よ。
เดี๋ยวผมตัดไปที่ PVP นะครับ โอเคนะครับมาที่โหมด PVP นะครับก็ไม่จำเป็นต้องดูสึบากิผมนะครับดูสึบากิฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ ว่าเข้าใจว่า ค่อนข้างจะมั่นใจว่าทุกทีมจะมีนะครับอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยเอาอันนี้ก็ได้นะครับ ก็จะให้ดูถึง ความ นะครับไม่ใช่ถึกหรอกความหลบหลีกนะครับก็จะขึ้นมิสกันรัวๆเลยนะฮะ ก็คือใครซึบากิใครตายก่อนก็
私の後についてきて。
น่าจะได้เปรียบกว่า
攻撃位置を確保。
これはいかが？
ไม่ทัน ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวมิสอีกแล้วนะครับ
必ず遂行し。
ตีกันไปตีกันมายังไงก็ขึ้นมิส
先生許さない。
เป็นอะไรที่ยากมาก
補給品を受け取ってください。
ในการที่จะ เอาสึบากิลงตัวแรก
支援射撃開始。
แต่ทีนี้มันก็จะมีอย่างที่คลิปที่แล้วผมพูดไปนะครับ ตัวที่ชนะทางก็จะเป็นฮารุนะ แต่ว่า
そちらです。
มันก็ไม่ใช่ว่า
誰も私の昼寝は。
ฮารุนะจะยิง โดนทุกครั้งนะครับ
痛いの痛いの？先生の
แต่หลายครั้งคือฮารุนะตัดโป้งไปเนี่ย
支援射撃開始。
ไม่ตาย ขึ้นมิด
突き抜ける優雅さで。
นะ ทีนี้ผมแพ้แล้ว
力を
แต่ก็จะจะให้ดูให้ดูเลยนะครับว่าสึบากิยืนได้นานขนาดไหน
邪魔だな。支援射撃開始。先生の敵は
เดี๋ยวนี่ยังไม่ได้ใช้เด้งเลือดตัวเองเลย
許さない。痛いの痛いの？飛んでけ。大事に使ってくださいね。
จะเป็นเซรีน่าฮิวอยู่ แต่ยังไม่จบไม่สิ้นแน่นอน
支援射撃開始。
ต้องรอหมดเวลาเลยมั้งเนี่ย
力を感じる。傷？
อันนี้
誰も私の昼寝は。
ตะกี้ตะกี้เด้งเลือดตัวเองไปแล้วนะครับลดไปต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
支援射撃開始。
ทีนี้ตัว
痛いの痛いわ。
ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะมีแค่สึบากิกันเองนะที่โจมตีเป็นสีเหลือง
先生の敵は
ใช่ป่าวะโฮชิโนะนี่โจมตีเป็นเหลืองวะที่ผมจำไม่ได้
許さない。支援射撃補給品を受け取ってください。
อ้าว อารุล่วงไปแล้วนะครับ
痛くない。
แต่ฮิบิกิก็ยังเป็นโจมตีแดงอยู่ดี
それなりに大変なこと大事に使ってくださいね。
ยืน ยืนกันยาวๆอ่ะ
誰も私の昼寝は。
หมดเวลานี่คือผมแพ้แน่นอน
ターゲットを直撃。補給品を受け取ってください。
แนวหลังโดนกวาดเกลี้ยงไปหมดแล้วเหลือกันแค่แทงไปกันเองนะ
ターゲットを直撃。補給品を受け取ってください。
อ่ะเนี่ย เนี่ยตามนั้นนะก็ ไม่มีตัวโจมตีแล้วยังไงก็แพ้นะ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละคือจะให้ดูว่าเป็นตัวที่ควรจะปั้นครับ แต่ใครก็ควรจะมีไว้ เป็นตัวละครที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับแต่ที่จริงลง raid boss เนี่ยแต่ตอนตอนที่ผมอัดคลิปมันไม่มี raid boss ให้ลงนะครับ ลง raid boss ก็ก็จำเป็นนะครับในบางบางบอสบางตัวนะครับที่ต้องดึง ความสนใจมาลงที่แทงนะครับไม่งั้นแนวหลังโดนโจมตีจนตายไปหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ